สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการเล่าเรื่องหลอน หลอนยามค่ำคืน กับผมณเป็ดครับ คืนนี้เราจะพาทุกท่านไปเยือนเขตหวงห้าม ที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า แต่ไม่ควรเข้าใกล้ นั่นคือศาลครับ ศาลเพียงตา ศาลพระพรหมหรือศาลเจ้าที่ถูกทอดทิ้ง หรือมีประวัติ มันคือที่สถิตของวิญญาณที่เฝ้ารอบางสิ่ง แต่ก่อนอื่นขอเน้นย้ำคำเตือนตามธรรมเนียมนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เนื้อหาทั้งหมดเป็นเพียงเรื่องเล่าและประสบการณ์ส่วนบุคคลทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ศาลเจ้าหรือศาลพระพรหมบางแห่งมีความศักดิ์สิทธิ์ แต่บางแห่งก็เป็นเพียงกับดักของวิญญาณร้ายที่ถูกทิ้งไว้ ฟังให้ดีนะครับ และแขกรับเชิญของเราในค่ำคืนนี้ คือผู้ที่เคยไปลบหลู่โดยไม่ตั้งใจ ณบริเวณศาลร้างแห่งหนึ่ง จนเกิดเรื่องราวที่ติดตามเขามาหลายปี ท่านขอใช้นามสมมุติว่า คุณเก่งครับ คุณเก่งสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้าเป็ดครับ แค่ผมนั่งเล่าผมก็รู้สึกหนาวหนาวร้อนร้อนๆแล้วครับ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับผมสมัยวัยรุ่นครับ ความคึกคะนองของเด็กๆเนี่ยแหละครับ ที่นำเรื่องมาให้
โอ้โห ความคึกคะนอง นี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องหลอนๆแทบทุกเรื่องเลยนะครับเนี่ย ผมอยากรู้แล้วสิครับว่า วิญญาณข้างศาลตนนี้ เขาต้องการอะไรจากคุณเก่ง งั้นไม่เป็นการเสียเวลาครับคุณเก่ง เชิญเล่าเรื่องราวของคุณได้เลยครับ
เรื่องมันเกิดเมื่อผมกับเพื่อนๆ ประมาณ สี่ถึงห้า คนครับ ไปตั้งวงดื่มกันที่บ้านเพื่อนคนหนึ่ง ซึ่งบ้านเพื่อนผมเนี่ยมันอยู่สุดซอย และติดกับที่ดินเปล่าผืนใหญ่ครับ ในที่ดินเปล่านั้นมีศาลพระภูมิเก่าๆตั้งอยู่ครับ มันเป็นศาลที่ถูกทิ้งร้างมานานมาก ทั้งทรุดโทรมมีเถาวัลย์ปกคลุม มีผ้าสามสีที่ขาดรุ่งริ่งห้อยอยู่ มันดูน่ากลัวตั้งแต่แรกเห็นเลยครับ
ศาลที่ถูกทิ้งร้างนี่แหละครับ ที่มักจะมีเรื่องราว
ใช่เลยครับนะเป็ด พอเริ่มดึกความกล้าบ้าบิ่นมันก็เริ่มมาครับ เพื่อนผมคนหนึ่งก็ท้าขึ้นมาว่า กล้าไหมวะ ใครกล้าไปจุดบุหรี่ให้เจ้าที่ที่ศาลร้างนั่น ด้วยความไม่ยอมกัน ผมกับเพื่อนอีกคนก็รับคำท้าครับ เราสองคนเดินถือไฟฉายกับบุหรี่ไปที่ศาลนั้นครับ พอไปถึงมันมืดมาก ไฟฉายส่องไปที่ศาลเห็นธูปเก่าๆที่ไหม้จนดำติดอยู่
อือหือบรรยากาศต้องชวนขนหัวลุกขนาดไหนครับเนี่ย แล้วพวกคุณทำอะไรลงไปครับ
ผมพยายามจุดบุหรี่ครับ แต่จู่ๆลมก็พัดแรงขึ้นมาอย่างผิดปกติครับ ทั้งที่รอบๆตัวไม่มีลมเลยนะครับ ลมนั้นพัดวูบเดียว แล้วบุหรี่ในมือผมก็ดับไปครับ เพื่อนผมเริ่มกลัวครับ มันดึงแขนผมแล้วบอกให้กลับ แต่ผมไม่ยอมแพ้ครับ ผมตะโกนใส่ศาลไปว่า ถ้าไม่จริง ขอให้มาแสดงตัวหน่อยสิโว้ย แค่จุดบุหรี่ให้ทำไมต้องหวง แล้วผมก็จุดไฟแช็กขึ้นมาใหม่ วินาทีที่ผมพูดจบ ผมได้ยินครับ เสียงเหมือนคนกระแอมไอดังมาจากข้างๆศาลนั่นเองครับ เป็นเสียงที่ดังชัดเจนและใกล้มาก ไม่ใช่เสียงเพื่อนผมแน่นอน เราสองคนตัวแข็งทื่อ รีบวิ่งกลับบ้านเพื่อนยังไม่คิดชีวิตเลยครับ วิ่งล้มลุกคลุกคลานกันไปหมด
โอ้ย เสียงกระแอมไอ นี่มันน่ากลัวกว่าเสียงร้องอีกนะครับ เหมือนเขาเตือนว่าเขารับรู้แล้ว แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรกับคุณเก่งบ้างครับ
คืนนั้นพอผมกลับมาถึงบ้าน ผมก็พยายามนอนครับ แต่ผมนอนไม่หลับเลย ผมรู้สึกว่าผมถูกจ้องมองอยู่ตลอดเวลา พอใกล้ๆตีสอง ผมได้ยินเสียงแปลกๆ ดังมาจากหน้าห้องนอนผมครับ มันเป็นเสียงเดินครับ เสียงคนเดินลากเท้าช้าๆ เดินไปเดินมาอยู่หน้าห้องผม
อื้อหือ เสียงเดินนี่แหละครับ ที่ทรมานใจที่สุดครับ แล้วคุณกล้าเปิดประตูไหมครับ
ผมไม่กล้าครับนะเป็ด ผมนอนคลุมโปงตัวสั่นไปหมด จู่ๆ เสียงเดินก็หยดลงครับ แล้วมันก็มีเสียงเคาะประตูครับ ต๊อก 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 เคาะช้าๆ แต่หนักแน่น พร้อมกับเสียงกระซิบที่ข้างประตูครับ เสียงนั้นกระซิบว่า บุหรี่ของข้าจุดไม่ติด แล้วเจ้าก็หนีไป ผมแทบหยุดหายใจครับ เสียงนั้นมันแผ่วเบา แต่ผมได้ยินชัดเจน มันเป็นเสียงแหบๆ เย็นๆ เหมือนเสียงคนแก่ที่กำลังโกรธจัด ผมรู้ทันทีครับว่า วิญญาณข้างศาลเขาตามมาทวงถามแล้ว เรื่องราวนี้มันเป็นแบบนี้อยู่หลายคืนครับนะเป็ด กลางคืนผมจะถูกรบกวนด้วยเสียงเดินลากเท้าหน้าห้องผม เสียงเคาะประตู และเสียงกระซิบที่ทวงถามถึงบุหรี่ที่ผมไม่สามารถจุดให้เขาได้สำเร็จ ผมแทบไม่ได้นอนเลยครับ จนกระทั่งวันหนึ่ง ผมตื่นมาพร้อมกับรอยช้ำ สีม่วง เป็นรูปมืออยู่บนแขนผมครับ รอยมือที่เย็นเฉียบและใหญ่ผิดปกติ มันเหมือนเขาเข้ามาในห้องผมตอนที่ผมหลับ แล้วทิ้งหลักฐานไว้ รอยมือ นี่มันการคุกคามที่น่ากลัวมากเลยนะครับ คุณเก่ง คุณต้องทนทรมานอยู่แบบนี้นานแค่ไหนครับกว่าจะแก้ได้ ประมาณสองอาทิตย์ครับนะเป็ด สุขภาพจิตผมย่ำแย่มาก ผมตัดสินใจไปเล่าเรื่องให้อาจารย์ที่เคารพในหมู่บ้านฟังครับ ท่านเป็นผู้ที่มีความรู้ด้านนี้ อาจารย์ท่านบอกผมว่าศาลนั้นเป็นศาลของวิญญาณที่เฝ้าทรัพย์ที่ดิน และเขาไม่ได้อาฆาต แต่เขาแค่ต้องการให้คนสนใจและเคารพเขาในฐานะเจ้าของที่เก่า
โอ้โห เหมือนผู้ใหญ่ที่ถูกลืมเลือนเลยนะครับ แล้วอาจารย์ท่านแนะนำให้ทำยังไงครับ
อาจารย์ท่านให้ผมไปขอขมาที่ศาลนั้นครับ โดยจะต้องเตรียมบุหรี่ซองใหม่ ธูปเทียน ดอกไม้ และที่สำคัญคือหมากพลูที่เขาชอบครับ คืนนั้นผมรวบรวมความกล้าอีกครั้งครับ เดินไปที่ศาลร้างคนเดียว ผมจัดของเซ่นไหว้ให้เขาอย่างดี ผมจุดธูปจุดเทียน แล้วผมก็จุดบุหรี่ใหม่คาไว้ที่ปากกระถางธูป ผมก้มลงกราบสามครั้ง แล้วพูดด้วยความสำนึกผิดว่า เจ้าที่ครับ ผมขอขมาที่ได้ลบหลู่ ผมไม่ได้ตั้งใจ ขอให้เจ้าที่รับเครื่องเซ่นนี้ และให้ผมได้ใช้ชีวิตอย่างปกติสุขด้วยนะครับ ทันใดนั้นเองครับนะเป็ด ผมเห็นกลุ่มควันสีขาวบางๆ ลอยขึ้นมาจากศาล แล้วควันนั้นก็ค่อยๆหายไปอย่างช้าๆ พร้อมกับกลิ่นธูปและกลิ่นหอมของหมากพลูที่โชยมาแทนกลิ่นเหม็นอับของศาลเก่า
เป็นสัญญาณที่ดีมากเลยนะครับ
ใช่เลยครับ ตั้งแต่คืนนั้นเสียงเดินลากเท้าหน้าห้องผมก็หายไปครับ เสียงเคาะประตูก็ไม่เคยมีอีกเลย ผมกลับมานอนหลับได้ตามปกติครับ แต่เรื่องนี้สอนให้ผมรู้ครับว่า อย่าคึกคะนองกับเรื่องของวิญญาณ เพราะบางทีสิ่งที่เขาต้องการอาจจะไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นแค่การเคารพเท่านั้นเองครับ
เป็นบทสรุปที่ยอดเยี่ยมจริง ๆ ครับคุณเก่ง การเคารพในสิ่งที่มองไม่เห็นเป็นสิ่งสำคัญที่สุดครับ ผมขอขอบคุณคุณเก่งมากๆเลยนะครับ ที่นำเรื่องราวสุดหลอนของวิญญาณข้างศาลมาถ่ายทอดให้เราได้รับฟังในค่ำคืนนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราววิญญาณข้างศาลที่คุณเก่งนำมาเล่าให้เราฟังในค่ำคืนนี้ จงจำไว้ว่าศาลทุกศาลมีเจ้าของนะครับ หากคุณต้องผ่านศาลเจ้าศาลพระพรหมหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใด ๆ ที่แม้จะดูเก่าหรือร้าง จงแสดงความเคารพให้เกียรติพวกเขาไว้เสมอ แล้วคุณก็จะปลอดภัยครับ คืนนี้ได้เวลาแล้วครับ ผมณเป็ด ขอให้ทุกท่านหลับฝันดี และขอให้ไม่มีอะไรมาเคาะประตูเรียกคุณในยามค่ำคืนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคืนหลอนหน้า สวัสดีครับ